วันนี้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวารครบ 15 วันถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จังหวัดจันทบุรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาร 15 วันเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดโค้งสนามเป้าตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรี โดยมีพระราชธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนเข้าร่วมในพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวารครบ 15 วันถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงอำเภอบางพลี โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความผาสุกของพสกนิกรชาวไทยและความเจริญมั่นคงของประเทศสืบไป จังหวัดสระแก้วจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารครบ 15 วันถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดสระแก้วพระอารามหลวงโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีพร้อมพระครูอัครธรรมวงศ์เจ้าคณะจังหวัดสระแก้วธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพระภิกษุสงฆ์ร่วมสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลและผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการศาลทหารตำรวจและประชาชนทุกภาคส่วนร่วมแสดงความอาลัยและยืนสงบนิ่ง1 นาทีเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบและเปี่ยมด้วยความจงรักภักดี จังหวัดตราดจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารครบ 15 วันอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดบางปรือตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองตราด โดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยข้าราชการและประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีพระราชวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกาย และพระครูสุนทรวรทัศน์เจ้าคณะจังหวัดตราดธรรมยุทธนำคณะพระสงฆ์สมณศักดิ์ประกอบพิธีทางศาสนาอย่างสมพระเกียรติ ณ ศาลาการประเรียนพระเทพคุณาทาน วัดป่าประดู่พระอารามหลวงจังหวัดระยอง นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารครบ 15 วันแห่งการสวรรคต เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระธรรมวชิรสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ณ ศาลาการประเรียนวัดชัยมงคลพระอารามหลวงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาร 15 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระเทพวชิรปัญญาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชลบุรี รักษาราชการแทนเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ภายในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยประสบนิกรเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงเพื่อร่วมบำเพ็ญกุศลครบ 15 วันแห่งการสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาการประเรียนวัดอุดมธานีพระอารามหลวง ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองนครนายก นายชานนท์วาสิกสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารครบ 15 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดนครนายก คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจและประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และที่วัดสง่างามตำบลบางบริบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี นายชนาทิพย์โคกมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารครบ 15 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระวชิราธิบดีด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ข้าราชการศาลทหารตำรวจและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเรียบง่ายและเปี่ยมด้วยความจงรักภักดี